หลวงตาคะอยากทราบคู่มือเริ่มต้นของผู้สวดใหม่ๆค่ะ
อืมผู้สวดใหม่ๆก็เริ่มสวดเลย ว่างเมื่อไรก็สวดเลย เวลาสวดก็นึกถึงพระ นึกถึงหลวงปู่ แค่นี้ ว่างๆก็สวดเลย ขับรถนั่งรถกินข้าวอาบน้ำก็สวดไปเลย สวดเมื่อไหร่จิตเราก็อยู่ตรงนั้นแหละ สวดไปนึกถึงหลวงปู่ไป จิตเราก็อยู่บทสวดแล้วก็อยู่กับท่านด้วย
ถูกถูกของหลวงตาเพราะว่าสวดเมื่อไหร่จิตมันก็อยู่กับหลวงปู่เมื่อนั้น
ใช่ มันไปไหน เขาจะเรียกว่ากรรมฐานเหรอ งานของจิตงานของตัวเรา แต่เราอ่ะความอดทนมัน มันมันก็จะมี ใช่ไหม ความอดทน วิริยะขันติพวกนี้ มันต้องค่อยๆค่อยๆสะสมมันไม่ได้สะสมไว้ ความเคยชินทาง กรรมฐานเรา บางคนมันมีในอดีตแต่มันไม่มาก ถ้ามันไม่มีมันไม่มาหรอกมาทำ แต่ส่วน โลกมันดึงมากกว่า บางคน ก็เห็นเห็นอยู่เพราะพวกเราที่เข้าเข้าออกออกที่วัดเราเนี่ย เห็นเห็นอยู่แต่ก็ทำอยู่ แต่ก็ทำน้อย ไปทางโลกก็ทำอยู่แต่น้อย
ซึ่งถ้าจิตเราดึงมาอยู่ที่บทสวดหรืออยู่กับหลวงปู่ได้มากเท่าไหร่ความกังวลหรือความทุกข์ที่มีมันก็จะน้อยลง
ไม่มีไม่มี มันไม่น้อยลงมันลืมเลย ลืมสนิท
เพราะว่าความคิดเราไม่ไม่จับมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่มี เราจะเจอ สภาพของนิมิต เจอสภาพของกรรมฐานที่เรา เราทำอยู่ มันจะลืมพวกนั้นไป หมายถึงว่าอาจจะเห็นแสงสว่างอาจจะเห็นหลวงปู่ยักคิ้ว อาจจะเห็นหลวงปู่พาไปโน่นไปนี่ นั่นจริงเท็จยังไงไม่รู้ แต่ก็ดีอ่ะ แต่มันลืมเรื่องอะไรไม่ เรื่องโลกสนิท <laughs> มันลืมสนิท <laughs> ตอนนั้นนะใช่ไหม <laughs> อย่างนั้นมันลืม แม้แต่กลางคืนเวลาหลับมันก็ไป มันก็ ฝันไม่ดีมันก็ไม่มีฝันทั้งโลกก็ไม่มี มันมีสองทางคือฝัน ฝันดีกับไม่ฝัน หายเงียบเลย กำลังตัวนี้ไม่ธรรมดานะในอนาคต ถ้าค่อยๆทำไปมันเบาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหมัน มันไม่อยากอะไรหรอก อยู่ที่ไหนก็ได้ สบายสบาย